สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ฟาสบอกเยอเคเรสคือฮาแลนด์เวอร์ชั่นที่เหนือกว่า ลาฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์อดีตกองกลางของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ยกย่องทางด้านวิกเตอร์ เยอเคเรสดาวยิงสปอร์ติ้งลิสบอนที่ซัดแฮตทริกใส่แมนซิตี้คือเออร์ลิงฮาแลนด์ในเวอร์ชันที่เหนือกว่า มันฟังดูบ้าบอแต่ว่าผมคิดว่าเขาเยอเคเรสเป็นฮาแลนด์ในเวอร์ชันที่ดีกว่านิดหน่อยแน่นอนว่าฮาแลนด์สุดยอดมากแต่ว่าเยอเคเรสมีบางอย่างที่มากกว่านั้นทางด้านมาโกแวนบาสเทนอดีตศูนย์หน้าตีนคมนะครับได้กล่าวเสริมว่าเขาคือนักฟุตบอลอย่างแท้จริงผมคิดว่าอย่างนั้นนะเป็นนักเตะกองหน้าที่แท้ทรูแข็งยิงประตูง่ายๆและนิ่งยามอยู่ต่อหน้าประตูและเขายังมีความสามารถในการยิงผ่านผู้รักษาประตูได้ดีผมคิดว่าเขาคือกองหน้าที่เก่งมากที่สุดผมคิดแล้วผมก็สนุกไปกับเขาได้เลย นี่นะครับทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็น มาโกแวนบาสเทนนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับก็บอกไปในทิศทางเดียวกันนะครับบอกว่าเยเคเลสนะครับคือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เหนือกว่านั่นเองนะครับเอามาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปย้ำสื่อไม่ได้มาเจออโมริมอีกแล้วเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เน้นย้ำว่าเขาจะไม่ต้องปะทะกับทางด้านรูเบนอโมริมอีกแล้ว เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราจะเผชิญหน้ากับพวกเขาอีกสองหนในพรีเมียร์ลีกและบางทีในเกม เอฟ เอ คัพส่วนในแชมเปี้ยนลีกนั้นไม่มีโอกาสแล้วนะจากนั้นนะครับจะได้เห็นกันละว่าผมจะได้เรียนรู้จากผู้จัดการทุกคนที่เจอผมคิดว่ารูเบนเองก็เช่นกันแต่สิ่งที่ผมกังวลคือการพาเรากลับไปในจุดที่ดีที่สุดซึ่งเราจะพยายามทำนี่นะครับก็เป็นในส่วนของทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับที่ได้ออกมากล่าวหลังเกมนะครับบอกว่าจะไม่ได้เจอทางด้านรูเบนอโมริมอีกแล้วนะครับเพราะว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มาเล่นด้วยนั่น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 เอาละครับเอาออกแนวแกวะนะฮะ มาดูข่าวต่อมานะครับแบโดรับเรือลำบากเหมือนไปผิดทางหลังพ่ายสามนัดรวด แบโดซิวากองกลางของแมนซิตี้นะครับยอมรับว่าพวกเขาเองนะครับตกอยู่ในสภาวะที่ เรียกว่าลำบากมากๆนะครับหลังโดนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนยิงกระจุยกระจายถึงสิบประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งแบโดซิวานะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับเขาได้บอกว่ามันน่าผิดหวังเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะลำบากทุกอย่างดูเหมือนจะผิดที่ผิดทางไปหมดแม้ว่าตอนนี้เราจะเล่นก็ได้ดีแต่ว่าเราก็ดันยิงประตูไม่ได้จากโอกาสที่มีและเราก็เสียประตูง่ายเกินไปเราจำเป็นต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้โดยเร็วหากไม่เช่นนั้นมันก็จะยากลำบากในการกลับมาจากความพ่ายแพ้แบบนี้ นักเตะของเราที่ได้รับบาดเจ็บจำเป็นต้องกลับมาเพราะว่าเราต้องการพวกเขาและในค่ำคืนนี้มันไม่ดีพอเอาเสียเลยมันเป็นเรื่องที่ยากในการหาเหตุผลว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรากันแน่ผมอยู่ที่นี่มาเจ็ดปีครึ่งจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทีมนี้แพ้สามนัดติดหนล่าสุดเมื่อไหร่มันดูเหมือนว่าทีมกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ผิดพลาดนี่นะครับทางด้านแบโดซิวาก็ได้ออกมาเปิดใจหลังเกมนะครับบอกว่าอะไรอะไรตอนนี้นะครับมันดูแย่ไปหมดนะครับหลังจากที่การที่เจอกับ Sporting Lisbon ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นเกมที่สาม ติดต่อกันนะครับในการที่แพ้เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแพ้ในศึกคาราบาวคัพมานะครับแล้วก็มาแพ้ในพรีเมียร์ลีกนะครับและล่าสุดนะครับก็แพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามนัดติดซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับบอกต้องกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะจมปักอยู่กับความพ่ายแพ้แบบนี้ไปนานเลย เอาละครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นประการใดพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ